ฮัลโหล สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง mistfox นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอธิบาย task ต่างๆนะครับ แล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับ รวมถึงการอ่าน Sensor นะฮะ ในด่าน Mira HQ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในด่านนี้เนี่ยมี task อะไรที่ที่น่าสนใจบ้างนะครับ เราจะดูนะครับว่าในแต่ละ task เนี่ยเราจะต้องทำยังไงบ้างนะครับผม task มันถึงจะสำเร็จนะครับ แล้วก็มาดูวิธีอ่านตัว Sensor ตรงทางรูปตัว Y นะครับผม โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปกันเลยฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราก็มาอยู่ด่าน Mira HQ นะครับผม ด่านออฟฟิศลอยฟ้าของเรานะฮะ เดี๋ยวเราก็จะมาทำ quest กันนะครับผม แล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะฮะสำหรับด่านนี้นะครับผม โดยเราจะไล่นะฮะตั้งแต่ทางด้านซ้ายนะครับ วิ่งขึ้นไปฮะ มีแวะ MedBay นิดนึงนะครับผม แล้วเราก็จะออกซ้ายนะฮะ ขึ้นไปที่ reactor แล้วก็กลับมานะฮะ ไปทำทางด้านบน แล้วก็มาจบที่ทางด้านขวาตรงนี้นะครับผม โอเค ไปกันฮะ จาก quest แรกตรงนี้เลยครับผม เป็น quest เติมน้ำมันนะฮะ ปึ๊บ ง่ายๆครับผม กดค้างให้มันเต็มนะฮะ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ quest เช็คยานเต่าของเราตรงนี้ครับผม ก็กด spacebar ครับ ปึ๊บ แล้วก็ออกมาฮะ มันจะเริ่มนับเคาน์ดาวน์นะฮะ ประมาณ เก้าสิบ วินะครับผม เราไปทำอย่างอื่นก่อนนะฮะ แล้วค่อยกลับมาอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น quest สแกนนะครับผม ตรงนี้ก็จะเหมือนด่านอื่นๆ ทุกๆด่านนะฮะ ไปใกล้ๆหลุมมันก็จะดูดเข้าไปครับผม รอไปฮะ จนกว่ามันจะเสร็จนะครับผม เราก็จะรู้ข้อมูลต่างๆนะฮะ ของตัว crewmate ของเรานะฮะ กรุ๊ปเลือดอะไร ความสูงเท่าไหร่นะฮะ เสร็จปั๊บตรงนี้นะฮะ เราก็จะไปที่ reactor นะครับผม ทำความสะอาดโซนนิดนึงฮะ ฆ่าเชื้อนะครับผม decontamination นะฮะ ฆ่าเชื้อฉีดสเปรย์ ตรงนี้ก็จะมีอยู่สาม quest นะฮะ ดันไฟตรงนี้ครับผม มันก็จะเหมือนกับเอ่อทุกๆที่นะครับ พอดันไฟปุ๊บเราก็จะต้องไปปรับฟิวส์ที่อื่นนะครับผม เรื่องดันไฟตรงนี้เนี่ยมันก็จะ แล้วแต่คนนะฮะ ก็จะได้ที่แตกต่างกันไปนะครับผม อ่า แต่ละคนก็จะได้แค่ดันไฟครั้งเดียวครับผม แต่อันนี้เนี่ยเราก็มาสาธิตให้ดูนะฮะ เพราะว่ามันก็จะไปทุกๆที่เลยฮะ มีทั้ง MedBay ห้องคอม ห้องเนี่ยฮะ อันนี้ก็ไปปรับฟิวส์ที่ห้อง MedBay นะฮะ รู้สึกว่าจะครบทุกห้องเลยแฮะ โอเค แล้วก็อันนี้ครับผมจะเป็น quest เอ่อกดตัวเลขฮะ Mantifoy ครับ ไล่ไปฮะ ห้า หก เจ็ด อ่ะอันนี้กดผิดฮะ กดผิดเราก็ต้องมานั่งเริ่มใหม่ครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค อันนี้ก็ Start Engine ครับ เกมเต้นเหมือนเดิมฮะ กดตามช่องซ้ายครับ ใจเย็นนิดนึงนะฮะ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็ไปทางด้านขวานะฮะ มันก็จะมีตรงนี้ครับผมที่เราไปดันไฟตรงนี้เราก็มานั่งสับฟิวตรงนี้ครับ ตรงนี้ต่อคริสตัลครับผมต่อคริสตัลเนี้ยไม่เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปเริ่มตั้งแต่ข้างล่างนะฮะเราเริ่มข้างบนก็ได้ครับผมนะฮะมันสามารถลอยได้ข้างบนข้างล่างเสร็จแล้วมันก็จะสามารถทำให้ทุกอย่างเนี่ยง่ายขึ้นนะฮะ แต่ก็อย่าทำช้าไปครับถ้าเกิดทำช้าไปคริสตัลมันจะแตก แตกลงนะฮะเราก็ต้องมานั่งทำใหม่นะครับ อันนี้ก็ แยก ชิ้นส่วนนะฮะให้ตรงประเภทนะครับ trick ง่ายๆฮะถ้าเกิดเราลากไปแล้วเนี่ยมันมีไฮไลท์สีน้ำเงินนะฮะน้ำเงินฟ้าๆเห็นเห็นไหมฮะแสดงว่าเราวางถูกกล่องนะฮะถ้าเกิด ผิดกล่องเนี่ยมันก็จะไม่มีไฮไลท์สีน้ำเงินฟ้าๆขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ มาวางไว้นะฮะ ในลักษณะที่เราไม่แน่ใจนะครับว่า อันไหน อยู่กล่องไหนบ้างโดยปกติแล้วเนี่ยแต่ละกล่องนะฮะมันจะมีอยู่แค่สองชิ้นนะครับ อืมเรียบร้อยนะฮะ โอเค ต่อไป เรากลับไป ทำยานเต่าของเราให้เสร็จก่อนนะครับผมรู้สึกว่าจะเสร็จแล้วนะฮะ กลับไปยานเต่าของเราฮะ อ่า ยานเต่าตรงนี้ครับผมให้เราดูนะครับว่าตรงไหนมีสีแดงๆขึ้นนะฮะแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยเสียหายนะครับผมเราก็แค่จิ้มตรงสีแดงครับปึ๊บ เรียบร้อย โอเคตรงนี้สับฟิลนะฮะจากการที่เราดันไฟ จากห้อง reactor นะฮะ เสร็จแล้วรู้สึกก็จะมีห้องนะฮะมี med bay แล้วก็มีห้อง comm นะครับผม communication นะฮะ ฟิล ไป ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปตรงนี้ครับเป็นหนึ่งใน common task ของด่านนี้นะฮะ คือการพันสายไฟให้ถูกต้องนะครับมันก็จะเหมือนทุกๆด่านนะฮะ ลากสายไฟที่ เอ่อมีสีเหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็สับสวิตช์นะฮะแถวออฟฟิศนะครับ ตรงนี้ดาวน์โหลด อ่ะอัปโหลดส่งคนไปส่งของส่งไฟล์วิ่งไปนุ่ม วิ่ง วิ่ง อึชาถึงแล้ว โอเค ไปที่ทาง ด้านขวาโอ้รู้สึกว่าตรงนี้ จะมี สับฟิลอยู่อีกอันหนึ่งนะฮะเราพลาดไปฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราย้อนกลับไปแป๊บหนึ่งนะครับ จะได้เสร็จเป็นโซนๆไปนะฮะ ตืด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  อ่าอ๋ออันนี้มันเป็น common task ไม่ใช่สับไฟ แล้วถ้าเกิดนะครับ เรา เราลากผิดนะฮะสมสมมติแบบนี้เราลากผิดนะครับผมเราแค่กด อันนี้ฮะดึงออกได้ดึงออกแล้วก็ไปจิ้มใหม่ ไม่ต้องไปออกแล้วก็เข้าใหม่ฮะแค่ดึงตรงที่ผิดออกแค่นั้นนะครับผม มี common task ขึ้นมาข้างบนอีกเหรอ อ่า ทำให้เสร็จนะฮะทั้งสามจุดนะครับพันสายไฟ บางคนก็จะได้ quest พันสายไฟตรงทางเดินตรงสามแยกรูปตัว Y ตรงนั้นนะฮะ ตรงนี้ แต่อันนี้ของเราได้ เอ่อหน้าห้อง contamination นะฮะหน้าหน้าห้องฟู่นะฮะแล้วก็ข้างในห้อง reactor นะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อทางด้านบนครับผม อันนี้ฮะทางเดินรูปตัว Y ฮะเดี๋ยวตรงนี้นะครับผมมันจะมีวิธีการดูนิดนึงนะฮะว่าใครเนี่ยเดินเข้าออกผ่านตรงสามแยกตัว Y ตรงนี้ตรงนี้ของเราบ้างนะฮะ นี่แล้วก็สับฟิลนะครับผม มาดึงใบไม้นะฮะทำความสะอาดนิดนึงครับผม Mira HQ ของเราจะได้ไร้เศษฝุ่นไร้เศษใบไม้ โอเค ห้องตรงนี้เสร็จแล้วฮะ เดี๋ยวก็มาที่ห้องแอดมินครับผมตรงนี้สับฟิล ปึ๊ด ปรับยานะฮะ ปึ๊บปึ๊ดโอเค สุดท้ายก็อันนี้ครับผม ชิลนะฮะ กดปุ่มสีแดง นะครับไม่มีอะไรมากตรงนี้ก็เป็น Common Task ฮะ อีกหนึ่งหนึ่งหนึ่งในอีก Common Task นะครับผมเป็นการเช็คอินนะฮะ อืมเรียบร้อยรู้สึกว่าด่านนี้จะมีเช็คอินอยู่แค่สองอันนะ กดตัวเลขฮะกดรหัสพนักงานครับแล้วก็พันสายไฟ อันนี้ก็สับฟิลนะฮะจากการที่เราดันไฟมานะครับผม ทิ้งขยะ เรียบร้อย แล้วก็นี้ซื้อน้ำฮะอันนี้เราก็ต้องดูตรงจากตรงนี้ครับผมว่าเราจะต้องซื้อของที่มีลักษณะยังไงนะครับผมอันนี้ก็บอกว่าเป็นเป็นลักษณะเป็นขวดนะฮะแล้วก็มีเขียนชื่อนะครับว่าดอนดิวก็คืออันนี้ครับผม แล้วก็กดไปฮะตัวเลขข้างล่างครับ สี่หนึ่งกดติ๊กถูกปึ๊ด ถ้าเกิดเราซื้อผิดจะเป็นยังไงเราก็เราก็ต้องมาซื้อใหม่ครับผมคือสินค้านั้นมันก็มันก็จะออกมาแต่ว่า quest มันจะไม่จบฮะแล้วก็ต้องกดซื้อใหม่ฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปแวะ storage แป๊บหนึ่งนะครับผม storage อันนี้เนี่ยจะเป็น หาฝักบัวนะครับผมนะครับกดที่ฝักบัวฝักบัวรดน้ำ ปึ๊บอ่าแค่นี้ก็เสร็จครับ ไม่ยากไม่ยากแต่อาจจะงงตั้งแต่ตอนแรกๆหน่อยฮะ อันนี้มาที่บาโคนี่ครับตรงเอ่อระเบียงนะฮะระเบียงข้างนอกครับผม อันนี้มายิง ก้อนหินอุกกาบาต ยิงไป อันนี้ก็จะมี trick เหมือนเดิมครับผม ถ้าเราออกนะฮะ แล้วก็เข้าใหม่ครับจะเห็นว่าตัวเลขนี้ครับก็ยังจะเหมือนเดิมเหมือนครั้งสุดท้ายนะครับผม ทำให้เราสามารถแบบ พักออกไปถ้าเกิดมันมีแบบมีใครมา sabotage เรานะฮะเราก็สามารถพักงานได้ได้นะครับผม อันนี้ก็คือตรวจเช็คอากาศนะฮะ ดูบอลลูนของเรานะครับผมง่ายๆครับผมกด begin ตรงนี้ฮะ ปึ๊บ รอไปห้าวิ จังหวะลุ้นๆนะฮะมีใครจะมายุ่งกับเราเปล่า โอเคเรียบร้อย ครับ เราก็ขึ้นไปทางด้านบนนะฮะ แต่ก่อนที่จะรู้สึกว่านี้จะเป็น task สุดท้ายแล้วนะ เป็น task รดน้ำครับผม สำหรับด่านนี้นะครับเราก็จะรดน้ำต้นไม้เราจะแวะขึ้นไปข้างบนก็ได้ฮะ หรือจะทำข้างล่างก็ได้แล้วแต่ใครจะถนัดนะครับผมแล้วก็จิ้มฮะ ไปที่ต้นไม้ครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดต้นไม้ก็จะเขียวเหมือนเดิมนะฮะเรียบร้อยนะครับผมนี่คือ task ทั้งหมดนะฮะในด่าน Mira HQ นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยตรงทางรูปตัว Y ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่า เวลาเราวิ่งผ่านนะฮะมันจะมีคล้ายๆเป็นแท็บเซนเซอร์นะฮะสีน้ำเงินน้ำเงินตรงนี้นะครับ มันก็จะบอกว่าใครนะครับผ่านตรงส่วนไหนของยานบ้างนะครับผม อ่าแล้วเราก็จะดูตรงไหนนะครับเนี่ยฮะเวลาเดินแล้วมันก็จะมันจะกระพริบนะครับ เราก็มาเดินตรงนี้นะฮะ อันนี้พอดีมันจะมี มีผมอยู่แค่คนเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นมันก็จะโชว์โชว์แค่คนเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีอ่านนะครับผมอันบนคืออันเก่านะฮะอันล่างคืออันล่าสุดนะครับ มันก็จะบอกสมมุติว่าที่ที่ล่าสุดตรงนี้นะฮะ มันมันแค่จะบอกเฉยๆนะครับว่ามีคนคนนี้เนี่ยผ่านเซ็นเซอร์นะฮะทางด้าน south west นะครับผมทางด้านเอ่อ south east south east นะฮะทางตะวันออกเฉียงใต้นะครับผม ซึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มาดู ดูดูจุดตรงนี้ก็เอ่อดูที่จุดตรงนี้ก็ได้ฮะหรือว่าดูตามสีก็ได้ก็ได้นะครับผมแล้วแต่ใครจะถนัดนะฮะ มันก็จะบอกว่าอ่า Foxy จังนะครับผม วิ่งได้ผ่านนะฮะฝั่ง เอ่อเซนเซอร์ทางด้านขวานะครับผม แล้วก็มาผ่านอีกทีนึงเนี่ย ทางด้านฝั่งซ้ายนะฮะทางด้านเซนเซอร์ตัว Y ทางด้านฝั่งซ้ายแสดงว่าอาจจะเป็นไปได้นี่ที่ว่าเขาเนี่ยเข้า เข้ามาจากฝั่งขวานะฮะแล้วก็ออกฝั่งซ้ายนะครับผมหรือ หรือเอ่อถ้าเป็นอันนี้คู่นี้นะฮะ อันนี้อาจจะเป็นเป็นเป็นไปได้ว่าเขาเนี่ย ผ่านเซ็นเซอร์ทางด้านเอ่อด้านด้านบนมานะครับผมแล้วก็วิ่ง กลับไป อย่างนี้นะฮะ วิ่งวิ่งวิ่งเซ็นเซอร์ไปไปกลับกลับแบบนี้นะครับผมนะฮะมันก็จะมาคู่กันแบบนี้ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็น imposter นะฮะมันจะมี trick แบบว่าสงสัยสงสัยว่าอาจจะเป็น imposter ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะฮะ อ่าที่เราเป็น imposter นะครับผม เมื่อกี้เนี่ยฮะเราผ่าน Sensor ทางด้านนี้มาใช่ไหมฮะทางด้านขวามาใช่ไหมครับแล้ว Imposter เนี่ยไปมุดมุดรูนะฮะมุดรูฟึด แล้วไปโผล่ MedBay นะฮะ เอ่อ แล้วก็วิ่งผ่านปุ๊บ ผ่าน Sensor ตรงนี้นะครับ พอเรามาดู อ่า report ตรงนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่า Foxy จังนะฮะ ผ่าน ผ่านเอ่อ Sensor ทางด้านขวาไปนะครับผมแล้วก็มาผ่าน Sensor ทางฝั่งซ้ายนะฮะ อันนี้เนี่ย เอ่อ เราต้อง เราจะต้อง เข้าใจจากจุดตรงนี้ อ่านครั้งแรกอีกทีหนึ่งเราต้องอ่านกลับ step กลับไปอีกทีหนึ่งฮะเพื่อความแน่ใจนะครับผม ถ้าเกิดเราอ่านกลับไปอีกทีหนึ่งเนี่ยเราเห็นว่าเขาเนี่ยฟ็อกซี่จังนะฮะผ่านขวา ผ่านขวาออกซ้ายเอ้ยผ่านซ้ายไม่ใช่ผ่านผ่านขวาผ่านซ้ายออกขวา แล้วก็อีกทีหนึ่งฮะ มา มาผ่าน มาผ่านขวาแสดงว่าเขาเนี่ยไม่ได้ ไม่ได้กลับ ไม่ได้เดินเดินกลับจากฝั่งขวานะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาลองถ้าเกิดเรา เรามาขวาใช่ไหมฮะเอ้ยไม่ใช่เรามาซ้ายเอ้ยพูดผิดตลอดเลย เรามาซ้ายออกขวาอย่างนี้ใช่ไหมฮะปึ๊บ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 ทำ quest เสร็จนะฮะแล้วก็มา ซ้ายเออมาขวา ออกซ้าย อ่า Sensor มันจะต้องเป็นอย่างนี้ฮะ มาขวาครับออกซ้ายทำ quest เสร็จฮะมาซ้ายเฮ้ย ผิดอีกแล้วมาซ้ายออกขวาอ่าทำ quest เสร็จฮะมาขวา ออกซ้ายมันจะต้องเป็นอย่างนี้ฮะแต่ว่าไอชุดก่อนหน้านี้เนี่ยคือว่ามันมีผ่านแค่ครั้งเดียวนะฮะก็คือว่า มาซ้ายออกขวาแล้วก็ตึ๊บ ไปอยู่ดีๆฮะมาที่ซ้ายอีกทีนึงนะครับแสดงว่าบุคคลคนนี้ฮะฟ็อกซี่จังน่าสงสัย แบบนี้นะครับผมมันก็จะอ่านยากนิดนึงนะฮะแต่ก็ อาจจะอาจจะทำให้เราเอ่อหา Imposter ได้ง่ายขึ้นนะครับผม โอเค สำหรับเบื้องต้นสำหรับเอ่อท่าต่างๆแล้วก็ trick เล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับด่าน Mira HQ นะครับผมก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามชมจนจบคลิปเลยนะครับผมถ้าเกิดใครเห็นแล้วชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับถ้าเกิดมีคอมเมนต์อยากจะคุยกันนะฮะมีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์กันได้ใต้คลิปนี้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะฮะของดีๆอย่างนี้นะครับอย่าเก็บไว้ดูคนเดียวนะฮะ แชร์ไว้ ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม ขอขอบคุณทุกๆคนมากนะครับที่ดูกันจนจบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ